สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ ตีกรอบ ให้มีขนาด 1 เซนกันนะคะ ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องมีนะคะ ก็คือไม้บรรทัด แล้วก็ดินสอ และอันนี้นะคะเป็นกระดาษที่คุณครูจะให้เด็กๆตีกรอบ นะคะ เด็กๆวางกระดาษลงไปแบบนี้ก็คือแนวนอน แบบนี้ก็คือแนวตั้งนะคะ เด็กๆวางกระดาษเป็นแนวนอนนะคะ แบบนี้ แล้วเด็กๆดูไม้บรรทัดของเด็กๆ ไม้บรรทัดของเด็กๆเนี่ยมันจะมี2ด้านนะคะ และก็มีตัวเลขแบบนี้ ด้านนี้นะคะ เราจะเรียกว่านิ้วนะคะ
ไม้บรรทัดของเรานะคะจะมีด้านที่เป็นนิ้วและก็ด้านที่เป็นเซน ตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ อันนี้เป็นด้านที่เป็นนิ้ว ส่วนด้านนี้จะเป็นเซนนะคะ ตัวหนังสือสีดำแบบนี้ นะคะ จะเริ่มจากขีดแรก 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการวัดนะคะ ให้เราเริ่มจากขีดแรกของไม้บรรทัดนะคะ ไม่ใช่ด้านข้างริมของไม้บรรทัดนะคะ แต่เป็นขีดแรกนะคะ ขีดแรกก็คือตรงนี้ของไม้บรรทัด วางให้ชิดกับขอบของกระดาษนะคะ แล้ว1เซนก็คือตั้งแต่ขีดแรกมาจนถึงเลข1แล้วเราก็จุดไว้ นะคะ ขีดแรกไปจนถึงเลข1ตรงนี้แล้วเราก็จุดไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นนะคะ วางให้ เสมอกับจุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงไปเลย นะคะ เราได้ด้านนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำด้านล่างนะคะ ทำด้านล่างนะคะ ตั้งแต่ขีดแรกนะคะ ขีดแรกไปจนถึงเลข1แล้วเราก็จุดไว้ ขีดแรกไปจนถึงเลข1แล้วเราก็จุดไว้ หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดลากเส้นนะคะ วางให้เสมอกับจุด นะคะ วางให้เสมอกับจุด แล้วลากเส้นนะคะ แบบนี้ ต่อไปด้านบนนะคะ ขีดแรกนะคะ มาจนถึงเลข1ขีดแรกนะคะ มาจนถึงเลข1แล้วก็จุดไว้ แล้วก็ลากเส้นตรง นะคะ ต่อไปอันนี้ จะวางไม้บรรทัดแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะมาเสมอกับเลข1ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันก็คือความกว้าง1เซนแบบนี้ นะคะ เราก็จะไปจุดที่ขีดแรกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลากเส้นตรง ในคลิปนี้นะคะ เราจะสอนแค่การตีกรอบที่มีขนาด1เซนติเมตร นะคะ เด็กๆลองฝึกตีกรอบที่มีขนาด1เซนติเมตร นะคะนำไม้บรรทัดมาใช้ไม้บรรทัดสังเกตดีๆด้านที่เป็นด้านเซนกับด้านที่เป็นด้านนิ้วเราจะใช้ด้านที่เป็นเซนนะคะ ตัวเลขมันจะใกล้กว่าด้านที่เป็นนิ้วสังเกตง่ายๆนะคะด้านสีดำก็คือด้านเซนด้านสีแดงก็คือด้านที่เป็นนิ้วในแต่ละไม้บรรทัดก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปเด็กๆลองสังเกตนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสอนการตีกรอบ1เซน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ